ห้าแปด
ห้าแปดล่างอย่างเดียวแม่นบ่ครับ
แต่ว่าบนนี่สามตัวนี่เม็ดเดียวคือกันเด้อ
แม่นแม่น เม็ดเดียวคือกัน
อ่ะ
มันสิเป็นแบบใด
มันสิเป็นแบบใดมันสิถึงอีกบ่งวดนี้
มันสิไปอีกบ่
สวัสดีครับ
อ่ะสวัสดีครับพ่อไสวครับสวัสดี
อ่าสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
ครับ
ผม
สวัสดีครับอ่ะ
ตัวเลขที่รอคอย
ตัวเลขรอคอยกันทั้งประเทศนะครับสำหรับ
มา มาถึงแล้ว
รับ
ได้มาแล้วมันว่า
รับโคราชพ่อไสวเนาะ
ได้มาแล้ว
ผู้ใดก็รอตัว
แม่
รับโคราช
วันนี้สดๆกันเลย
อ่ารับโคราชตอนนี้มาดังมาแรงที่สุดเพราะว่างวดที่แล้วนี่เพิ่นได้ตั้ง สองล้านแปด
แม่
นี่นะครับสาเหตุที่พี่น้อง
อ่า
อยากได้
ต้องรอตัวเลขตัวนี้ตัวเดียวนะครับแล้วก็เพิ่นจะให้ก็คือเพิ่นนัดมื้อนี้นะครับนัดมื้อนี้
แม่นั่นมื้อนี้
นัดช่วงบ่ายเนาะ
นัดช่วงบ่ายแต่ว่ามีเวลาอีกโดนอยู่มื้ออื่น หวยจังสิออก
แม่
เนาะ แต่ว่าตอนนี้พ่อไสวได้โทรไปแล้ว
พูดไปเรียบร้อยแล้ว
ได้มาเรียบร้อยแล้วแต่ก่อนหน้านี้เพิ่นให้ไว้อันใดก็
ห้าแปด
เพิ่นให้ห้าแปดเขียนตัวนี้ไปนำบ่
ก็แล้วแต่เจ้าแล้ว
เขียนไปนำเนาะ
เพิ่นให้หาแปดล้านที่ใด
เออเพิ่นให้ห้าแปดล่างไว้ก่อนแล้ว
เออบ่ต้องกลับ
แต่ว่าอันนี้เพิ่นนัดนี่คือสามตัว
แม่สามตัว
อืมอาพี่น้องที่รอคอยนะครับ
ขอยนั่งขอยนั่งกับขึ้นอีกแล้ววะ
เอานั่งพื้นเขามือนี้มาเบาๆ
โอ้ ยนางเพิ่นเรือ
อ่า
บ่บ่มีเก้าอี้นั่งกันนั่งนี่บ่เป็น
อ่ะ
โอ้ย
หยัง
พี่น้อง
เก้าอี้เพิ่นเอาไว้เพิ่นเด้เก้าอี้มีอยู่เด้
เออบ่บ่เป็นหยังครับนะบ่บ่
เอาเอาออกเลยเด้อ
บอกไปยังไปยังไปยัง
บ่บ่เป็นหยังครับ เอานี่ละเดี๋ยวพี่น้องสิรอโดน
พี่น้องรอคอยกันทั้งประเทศทั่วโลกนะครับตอนนี้
มันเป็นจังได
รับพ่อไสวรับโคราช มันนี่ ทั้งไลฟ์สดทั้ง มันนี่พี่น้องเฝ้าหลาย
อ้าว
นะครับตั้งหน้าตั้งตาคอยกัน เบ้าที่ไปที่มานะครับพ่อไสว เพิ่นให้ถือมาเท่าใดแล้วตั้งแต่นี้มาตั้งแต่
ว่า ก็บ่ฮู้แต่เพิ่นฮู้จัก ผมเนี่ยเนาะมันเพิ่นให้มาสองงวดติดๆกันหนึ่งงวดบักเก็ตศูนย์ศูนย์น่ะตัวนึงอ่ะ
อันเจ็ดศูนย์ศูนย์นั่นถือเท่าไหร่ก็
พูดถึงว่ามันสามล้านวะ
โอ้
เจ็ดศูนย์ศูนย์เนี่ยถือสามล้าน
แม่นเนอะไม่เทื่อสองผมก็ผมไปซื้อตู้ผมก็หันหัวกลับไปเพิ่นแหมผมไปซื้อตัวสิบบาทโอ้บักฮาสิถูกแง่
อ่า
<laughs> ได้ของเนี่ย
<laughs> น่าจะของอีกแล้ว
เออบ่เป็นตะไงดิเพิ่นว่าถือบ่บักสามตัวโอ้ยบ่ถือคือเก่า
อ่า อ่า
แต่ละงวดว่าหันก็บ่ถือคือเก่าว่าหัน
งวดบางหันเพิ่นให้สามศูนย์เก้า
แม่นบ่ถือคือเก่า
สามศูนย์เก้านี่
กับบ่ซื้อน้ำเพิ่นอีก
ก็ว่าจริงยี่สิใส่อยู่บ่
โอ้ย
โอ้คนบ่มีดวงเนาะไอ้จังได๋
สามศูนย์เก้ามันถือสองล้านแปด
ถึงสองล้านแปดงวดบางหัน
แม่น เพิ่นซื้อสามพันคูณสามพันนี่เพิ่นก็บ่มั่นใจกันที่แรกว่า
อ๋อ อ่า
เพิ่นว่าย้านบ่ออกกันนะ
ครับ เอาเขียน
เดี๋ยว เดี๋ยวได้ละที่จริงคลิปได้ลงไปให้พี่น้องเบิ่งแล้วล่ะไอ้ สองตัวล่างน่ะห้าแปดมันบ่
แม่น
แต่ว่าก็สิเขียนเพิ่มเขียนไปให้น้ำในในคลิปนี้
ล่าง เพิ่นให้ย่างละตัวเลยมันบอกครับ
มันยันละตัวเท่านั้น
บนล่าง
บน
บนตัวเดียว
สามตัวหางเดียว
บนตัวเดียว
แม่น
ล่างสองตัวหางเดียวเอาเขียนพี่น้องบัดนี้เตรียมเขียนเตรียมถ่าเบิ่ง
หาง หางเดียวเท่านั้นเพิ่นบ่ได้ทำอะไร ถือบ่ถือบ่ได้ นั่นให้แค่นี้
ฮะ
บ่ให้แค่นี้
ถือบ่ถือกับบ่ฮู้
บ่ฮู้
แต่เพิ่นให้มาซ้ำนี้
ให้ส่ำนี้
เอาซ้ำนี่
บ่แม่นเพิ่นสิให้หลายเป็นรายขยายนะ
อืมเพิ่นมาไหนก็โทรมาบอกโยนแล้วก็คักว่าติ
เพิ่นด่วนเพิ่นว่า เพิ่นอยู่ตัวเพิ่นเว้าตัวละหมื่นก็ทำนี่ก็พอแล้วตัว
ฮะ
ฮะ
เพิ่นซื้อตัวเท่าไหร่ก็
ตัวละหมื่น
ป้า
ตัวละหมื่น
ด
หมื่นคูณหมื่นเนาะสามสาม
จำพอเพิ่นได้ล้านกว่าเว้ย
หมื่นหมื่นคูณหมื่นเพิ่นเอาไว้แล้ว
ตัว สามตัวแม่น
ปาดพี่น้องเพิ่นเอาไว้เลยเอาใครเข้ามานะครับแชร์กันไปเยอะแชร์เยอะๆนะครับทุกคน แชร์ไปเยอะ
แต่ว่าสามตัวหมื่นคูณหมื่นแล้ว
ๆฮะ
เพิ่นซื้อไปเลยเดี๋ยวเพิ่นซื้อเพิ่นซื้อไปแล้วเพิ่นสองห้าแปดนั่น
ห้าแปดเพิ่นเอาไว้แล้ว
มันเอาไว้แล้วถ้าบอกที่แรก
ห้าแปด
ห้าแปดล่างอย่างเดียวแม่นบ่ครับ
แต่ว่าบนนี่สามตัวนี่เม็ดเดียวคือกันเด้อ
แม่นแม่น เม็ดเดียวคือกัน
เอา
แม่น
คือติดตัวกัน
อ่า
เท่านั้น
เอา
แม่นบ่
อันที่ตัวบ่
ครับ
อ่ะอันนี้บ่ฮู้นำ
ตัวก็บ่ฮู้ ครับ
อันนี้ผู้นี่บ่ฮู้นำ
อืม
ครับ
แต่ก็บ่เคยเห็นหน้าเพิ่นจักเที่ย
ครับ
เออเว้าให้ฟังสิละ
แต่คุยกันทางโทรศัพท์
เออเพิ่นสนิทสนมเพิ่นเคยโทรมาหาว่าผมบอกเลขแม่นอยู่
อ๋อ
อืม
อ๋อเพิ่นเคยเบิ่งคลิปของพ่อไสวที่ลง
เออเคยถือสามแปด
อืม
อืมเพิ่นถือนำ
เคยถือแปดเจ็ดเออบางหันน่ะ
อืม
อืม
เคยถือสามหก
อืม
อืม
เออบอกให้ฟัง
เพิ่นก็เลยติดต่อกันกับพ่อไสวอยู่ตลอด
ครับ
แม่นเพิ่นก็เลยโทรมาถามมาถือบ่
อ่า
อืม
นะแตะกอนนะพวกก็ ถือเจ็ดแปดตีก็ถือพุ่นแม่ตะโดนโดนพุ่นล่ะเพิ่นเลยติดต่อตะพุ่นละ
ครับ
มันก็ถือมาเรื่อยๆนะ
โอ้ยพัดลมมันทางกล่องนู่นนี่นู่นนี่อยู่บัดนี้เดี๋ยว
เอา ล่างเพิ่นให้มาเท่าไหร่ก็
ล่างให้ห้าแปดเนาะ
ล่าง
ล่างห้าแปด
เอาประกาศให้พี่น้องเพิ่นแหน่
เอา
ล่างเพิ่นให้ปักเพิ่นให้ห้าแปดเนาะ
ครับ
ล่างห้าแปดตัวเดียวมันบ่
แม่นแม่น
ล่างห้าแปดแล้วทุกคน
บน
บ่ต้องกลับ
มา
บนฮะบ่ต้องกลับอีก
ของเพิ่นบ่กลับเด้
เต้
อัน กับเพิ่นว่าบ่กลับพี่น้องก็กลับนำเด้อ
เพิ่นเพิ่นบ่เพิ่นว่าเพิ่นว่าบ่กลับเนาะเฮาก็บ่ฮู้
อืม
ว่าสิเป็นช่วงใด
ล่างห้าแปด
แม่น
เม็ดเดียว
เอา เขียนแล้วครับ
มาพี่น้องเตรียมสมุดปากกาพร้อมหรือยังเนาะ
พี่น้องเบิ่งหลายบ่
เตรียม อ่าเตรียมเตรียมครับให้พี่
อ่า
ไหนเบิ่งหลายๆละ
น้องเบิ่ง ครบมาหนึ่งพันคนค่อยบอกสามตัว
เอา เอาอันนี้อันนี้บ่ได้เกี่ยวกับบ่ได้เกี่ยวกับเลขพวกสวัยเด้ออันนี้เป็นเลขที่เพิ่นโทรมาให้
บ่ทันครบติ
แมน
แม่นแม่น
เออ โทรโทรเอาตั้งหากนะครับของพ่อสวัยอ่ะเขาไปเบิ่งในคลิปเนาะ
แม่นแม่น
ลงลงให้ไปแล้ว
ว่าแต่ก็มีคือเก่าเก่าคือเก่าหั่นละ
เออ เราเราก็ซื้อน้ำพ่อสวัยคือกัน
แม่น
อ่า
เราก็ซื้อนำคือกันถ้าคำอยู่ในวงเดียวกันน่ะ
ครับ
อืม
ครับ
อ้าว
เพิ่นก็เพิ่นก็ซื้ออาจารย์นี่เนี่ยอาจารย์นั่นแน่สินะ
แชร์ไปเยอะพี่น้องแชร์ให้ได้ครบหนึ่งพันคนทั้งไลฟ์
บ่แม่นว่าเพิ่นสิ
อ่าเอา
สดนี่ จังท่านบ๊อบ
แต่เพิ่นเล่นงวดนึงอะหลายแสนเนาะ
อืม
เว้าจังซี่โลดเนาะ
ครับ
บ่แม่นสิเล่นเจ้าเดียวนะ เพิ่นก็
เอาบัตร
มั่นใจบ่ก็มั่นใจ
อืม
แต่บางครั้งหาว่าพลาดแม่นบ่ล่ะ
เราว่า
อืม
พลาดกันนี่อาจารย์นี่ยังมาแทนสินะ
อืม
อ๋อ
ความหมายเพิ่นน่ะ
ครับ
อืม
เพิ่นเป็นจังซั่นเพิ่นซื้อ
อืม
เอาถ้าพี่น้องสิว่าเว้าโดน ได้มาตัวใดบาทนี่
ได้ได้มาศูนย์
อืม
ซาซา
ศูนย์
สามตัวมาแล้วครับศูนย์ตัวแรกนะครับ
ศูนย์ห้า
เฮ้ยศูนย์ห่างเนาะพี่น้องเลย
ศูนย์ห้าแปดเอา
โอ้
เอ
ย
อบาทนะ
ครับ เฮ
งานใหญ่เด้
้ยถือใจว่าเพิงแน่นอน
งานใหญ่ว่างามงามงามกันเด้เลขเลขงามคักเด้
ถือใจว่าเพิงครับครับ ถือใจครับ
เลขงามคักเว้ย
ศูนย์ห้าแปดนะครับเลขลับโคราชพ่อไสวได้มาแล้ว
เออ
เอา
ห้าแปดทั้งล่างทั้งบนต้นนี่
แม่น
แมน
โอ
เพิ่น้อาจสิเพิ่นอาจสิซ้อนเนียนมันที่แรกแม่นบ่
ฮะ
แมนครับ
อาจสิซ้อนเนียนนะเพิ่นก็เพิ่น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 ทันบอก
โอ้ ซ่อนเนียน
เพิ่นบ่ทันได้เพิ่นบ่ทันได้บวก
สามตัวสินะ
แชร์พี่น้องแชร์เยอะ
สามตัว
พอเพิ่นเพิ่น
ที่จริงที่จริงมีเลขอยู่ตัวเดียว
เออเลข
ศูนย์ห้าแปดแต่เพิ่นอาจจะใบใบมาก่อนห้าแปด
แม่นเพิ่นไปพ่อใหญ่นั่นล่ะ
อันนี้บัตรบัตรสามตัวนี่ให้เต็มเต็มแล้ว
พ่อไสว บอกเพื่อนเนี่ยล่างตัวไหน
ห้าแปด
ล่าง
ห้าแปด
ห้าแปด สามตัวบน
ศูนย์ห้าแปด
ศูนย์
ห้า
ห้า
แปด
แปด
โอ้สุดยอด
เอาพี่น้อง
เอาบาดนี่โชว์
สุดยอดงามงามคักเด้เนาะ
ได้เวลาโชว์แล้ว
โอ
งามคักเด้
้
นี่ตัวเลขที่รอคอย
เลขเนี่ย
เอา
นะครับรอคอยกันทั้งประเทศ
รอคอยกัน ทั้งประเทศรอ
งามบ่
รอคอยกันทั้ง
คอยกันทั้งทั่วโลก
งามบ่
ประเทศ
งามบ่พี่น้อง
เลขลับโคราชพ่อไสวนะครับ งวดวันที่หนึ่งมิถุนายนสองพันห้าร้อยหกสิบแปดมีเวลาครับพี่น้องท่านเหลือเฟือ
ห่วย
แม่น
เอา
ให้ไปคิดดีๆ
อืม
ตัวเดียวดอก
ตัวเดียว
เพิ่นบอกมาสำเนียงแล้วบ่ครับ
แม่นบ่บ่มีเปลี่ยนแปลง
เพิ่นลงทุนไปแล้วบ่
เพิ่นลงทุนแล้วผู้ผู้ออกมาลงไปแล้ว เพิ่นว่าปล่อยดอกเพิ่นใส่เลย
อ๋อ อ่า เพิ่นบอกว่า เอาอย่างไรก็เอาคักๆด้วยว่าติ
เพิ่นเพิ่นก็บอกว่า
หยอหยอเอาคักๆ
เออ
เพิ่นว่าจัดไปเลยว่าซั่นนะเอาจัดไปเลยจัดไปเลยนะ
เออ จัดไปเลย
จัดไปเลย
จักสิเป็นจั่งใดเด้อพี่น้องเอ้ย
ศูนย์ห้าแปดอ่ะจักสิเป็นยังไงจักสิถือบ่ถือก็บ่ฮู้ละ
เออบ่ฮู้ก็บ่ฮู้กันนี่ก็บ่บ่ได้ได้สัมผัสเพิ่นมาสามงวด
ครับ ครับ
อืม
มันเข้าตรงๆเลยบ่ครับ
ตรงๆเลยว่าเพิ่นก็บอกตรงๆไหมเพิ่นบอกมาไหม
ครับ
อืมงวดแรกเพิ่นได้
ก็ออกเพิ่นอีหลีแหม
อืม
งวดแรกเพิ่นได้สามล้าน
แม่นเพิ่นเพิ่นเพิ่นได้ตัวใดดอกวันบ่มาบอกวันหลังเจ็ดศูนย์ศูนย์ว่าดิ
โอ
อ่า
้
ไปมีบอกเจ็ดศูนย์ศูนย์โอ้ยกูบ่มักดอก
แล้ว
บ่เอาน้ำเพิ่น
แล้วก็มา แล้วก็มาอีกสามศูนย์เก้านี่อีก
งวดงวดสุดท้ายล่าสุดนี่สามศูนย์เก้าตรงๆเพิ่นได้สองล้านแปด
ว่า เจ็ดแปดงวดเลยดิ
นะ
เพิ่นค่อยบอกอีกเนี่ยบ่แม่นว่าสิบอ้กต่อเนื่องดิ
โอ
ครับ
เพราะยังไงเอาคนอื่นมาให้ซื่อๆดิบ่ซื้อมาเรื่อยๆเนี่ย
เด้ โอ้ครับ
เราก็ซื้อกันแต่เราเอาคนอื่นมาให้แหม
อืม
อืม
บ่แม่นหลวงพ่อนี่ดิ
ครับผมอ่ะ
เอา
บ่แม่นหลวงพ่อนี่เด้อ
ครับ
เว้าฟัง เพิ่นบอกซั่นว่าบ่แม่นหลวงพ่อนี่หลวงพ่อนี่ให้คือคือสามงวดนี่จบเลย
โอ้
มันดังแล้วเนาะถือว่าบ่ให้เลย
แสดงว่านี่สุดท้ายที่คันวางสัน
บ่แล้วอีกงวดที่สองนี่น่ะ
โอ้งวดที่สองเหลืออีกงวดหนึ่ง
เหลืออีกหนึ่งงวดนะ
แม่น
เหลือ
ครับ
แม่น
อีกหนึ่ง
พี่น้อง
งวดบ่แม่นสิบ่แม่นว่าสิงวดนี้งวดงวดที่สองนี่น่ะ
งวดอ้าวพี่น้อง งวดนี้งวดที่สองแต่
งวดที่สอง
คันมันออกงวดนี้โอ้โห
โอ้โห
แต่สิให้แค่สามงวด
เรานี่ บอกแค่นี้เพิ่นบ่ได้บอกว่าให้สามงวด
อ่า
โอ้
เพิ่นให้ไปคือคันมันติดติดต่อกันสามงวดมันเซาเลย
โอ้ครับ เอาพี่น้อง
พ่อใหญ่น่ะเพิ่นวางซั่น
เอาผู้ใดเข้ามาเบิ่งคลิปนี้ก็ถือว่าเป็นผู้โชคดีแล้วเอา
เออต้องเบิ่งเบิ่ง
เพราะว่ายังเหลืออีกอยู่งวดหนึ่งก็ รอติดตามนะครับว่า
รอติดตามดูเนาะ
งวดนี้สิเข้าอีกบ่
ครับ
เข้ามาแล้วเต็มเต็มสามศูนย์เก้า
แม่น แม่น
ครับผู้
ตรงๆเลยดิ
ครับ ผู้เพิ่น
เลียเสียว่า
ผู้เพิ่นให้มานี่ก็บ่แม่นผู้ให้ตัวเลขให้อิหยังเพิ่นก็ได้มาคือกันแม่นบ่
เพิ่นได้มาเพิ่นเพิ่นไปเอามาเพิ่นเพิ่นไปเอาเพิ่นมาเอาไปเอามาเลยเฉพาะ
อ๋อ
ครับ
เพิ่นก็เลยโทรติดต่อกันกับพ่อไสวนี่บอกตัวเลขมาอีกเทื่อนึงเนาะ
แม่นว่าเออว่าผมบอกถือคือกันว่าใกล้เคียงถือกับหลวงพ่อนี่ตลอดนะ
อืม ครับ ครับเอา
เพิ่นก็เลยว่า
เอาพี่น้อง
งวดนี้ก็ลองเบิ่งเนาะ
ครับผมก็จังไดก็ให้พี่น้องเอาไปพิเคราะห์พิจารณาเด้อพี่น้องเด้อก็จะปัดใส่หลายล่ะกัน
แม่น
ก็ก็พอดีพอดี
นะครับกับพี่น้อง ก็พอดีพอดีพองาม
บ่บ่แม่นสอง
เป็นแนวทางครับมัน
ครับเป็นแนวทางให้
ร้อยสามร้อยพอตัวเดียวเนี่ยมันบ่
ครับ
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 บ่ต้องเสียหลายบ่แม่นเสียตัวละสี่พันห้าพันมันเป็นไปบ่ได้
ผม ครับผมเอาโอเค
บ่มีทุนหน่อยก็ตามทุนเนาะ
แม่นแม่น
ครับขอบคุณพ่อไสวมากๆครับ
เพื่อมันผิดพลาดมาสิบ่ได้เสียใจ
แม่นสิบ่เสียบอกบ่ถูกเนาะ
อ่า บ่ได้เสีย
คำเตือน ทางช่องเป็นเพียงแนวทางในการนำเสนอเท่านั้น ตัวเลขทุกตัวมีสิทธิ์เข้า และก็มีสิทธิ์หลุด การลงทุนมีความเสี่ยงร้อยเปอร์เซ็นต์เต็ม โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม